สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนมึนตัวยงนะครับแหมว่างไม่ได้นะครับเผลอปุ๊บไปแอดมึนเนี่ยแหมต้องหานะครับคอนเทนต์มาจัดการไอ้ชาวกาวปั๊บเพราะอะไรล่ะครับ
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
อยู่ๆจะมาปล่อยให้มันสุขสบายได้ยังไงครับเพื่อนๆ <laughs> เมื่อก่อนไอ้พวกนี้เป็นคนลำบากนะครับเป็นคนทุกข์ยากครับที่มาอยู่สุขสบายและมาหาเรื่องเคมเราได้เนี่ยก็เพราะไอ้ฝ่ายการเมืองประชาธิปไตยนะครับที่ไปออกข้อบทกฎหมายอนุญาตให้มีผู้ติดตามบุตรลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลานเนี่ยนะครับแล้วเข้ามาเรียนฟรีมาแย่งใช้สวัสดิการของคนไทย <laughs> ดังนั้นไอ้แอดมึนต้องหาคอนเทนต์มาเล่นมันสักหน่อยครับเพราะอะไรครับเอาเดี๋ยวมันอยู่สุขสบายเดี๋ยวไอ้พวกนี้มันเหลิงครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้หนักเลยโกคราวนี้อินเทอร์เน็ตก็ลากสายไปจากบ้านเราเมืองเรานะครับเพื่อนๆแถมแม้เข้ามาเป็นแรงงานและยังมาสร้างความปั่นป่วนอีกนะครับบอกตรงๆนะครับไอ้คอมเมนต์ชาวกาวนะครับเกินครึ่งนะครับบางครั้งบางทีมันก็มาจากไอ้พวกชนชั้นแรงงานต่างด้าวครับเพื่อนๆที่แม้มันคอมเมนต์ข้ามไปบ้านมันเมืองมันนั่นแหละครับแล้วก็มาสร้างความรำคาญนะครับให้กับคนไทยครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้รอดตาโปนเช่นเคยครับเพื่อนๆฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยนะครับลบทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับสายจิกกัดไอ้แอดมึนก็จะหูไปนาเอาตาไปไร่นะครับคิดว่ามันเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะครับ <laughs> โอ้โหพอดีไปเจอโพสต์หนึ่งของไอ้วัยรุ่นชาวกาวนะครับแม้มันก็พร่ำเพ้อพรรณนาว่าโขนเนี่ยมันคือต้นฉบับ <laughs> โอ้หนักเลยโกคราวนี้ไอ้แอดมึนก็ไปดูในรูปภาพโอ้โหไอ้นี่มันเรียกโขนไม่ได้นะครับไอ้นี่มันต้องเรียกขำนะ <laughs> โอ้ตายแล้วไอ้งามไส้เพราะอะไรแหละครับเพื่อนๆเอ้าก็ดูรูปหัวโขนแต่ละชิ้นสิครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้โห ลำพังแค่หนุมานแม้เล่นกูหลอนเลยนึกว่าเป็นชะนีนะครับ <laughs> มันหนักเลยโกคราวนี้ เล่นซะ อี พี นี้ไอ้แอดมึนเกือบจะหลุดตั้งแต่ต้นเรื่องครับเพื่อนๆ โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้รอดตาความคิดเห็นที่หนึ่งศิลปะเขมรสวยงามมาก
ปอด
ยากที่หัวขโมยเพื่อนบ้านจะเข้าใจ <laughs> เฮ้ยกูเข้าใจมึง ว่ามึงเมากาวไอ้เหม็น <laughs> มึงเลยเห็นขำเนี่ยแหมกลายเป็นโขนไปได้แล้ว <laughs> ไอ้งามไส้และต้องบอกก่อนนะครับว่าโขนเนี่ยน่าจะมีที่มาต้นกำเนิดจากประเทศอินเดียนู่นหรือเปล่านะครับเออไอแอดมึนไม่ค่อยมีข้อมูลส่วนกวนมึนเนี่ยแหมมีข้อมูลเยอะฝากคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับเอาตรงๆนะครับไม่ใช่วัฒนธรรมของใครทั้งนั้นนะครับมันเป็นการได้รับการเผยแพร่อิทธิพลนะครับพระพุทธศาสนาครับเพื่อนๆนู่นจากดินแดนชมพูทวีปนะครับตอนนั้นก็ยังไม่มีอินเดียนะครับ คนหนักเลยกูคราวนี้ แต่นะครับภายหลังเนี่ยก็แล้วแต่ว่าประเทศไหนเนี่ยเขาจะเอาไปพัฒนาในรูปแบบใดนะครับตามเออสภาพหลักคิดจิตวิญญาณศิลปะวัฒนธรรมนะครับตามรูปแบบที่ครูบาอาจารย์ของแต่ละประเทศเนี่ยนะครับเขาสร้างสรรค์มันขึ้นมานะครับเพื่อนๆแต่หัวใจของเนื้อหาเนี่ยนะครับก็ยังใช้อ้างอิงจากแหล่งต้นกำเนิดครับเพื่อนๆยุคนี้สมัยนี้ไม่มีชมพูทวีปแล้วเราก็ใช้ประเทศอินเดียนะครับให้เครดิตเขาแทนเนอะ <laughs> โอ้ยงามไส้และไอ้เหม็นมึงก็จะมามั่วหาว่าคนอื่นเป็นหัวขโมยในขณะที่ประเทศชาวกาวเนี่ยรับอิทธิพลจากเราไปแบบเต็มๆนะครับ <laughs> แต่เนื่องจาก ดี เอ็น เอ มันไม่ถึงครับเพื่อนๆไอ้ ดี เอ็น เอ พวกนี้มันเป็นคนชนชั้นแรงงานนะครับพอมาทำงานศิลปะระดับชาตินะครับที่เป็นศาสตร์ชั้นสูงมันก็จะได้เออหัวโขนไอ้เป๋อไอ้ป่องแบบนี้แหละครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้น้ำตากูจะร่วงไอ้รอดตาปอนคิดเห็นที่สองรัฐบาลควรจดลิขสิทธิ์บันทึกต้นแบบป้องกันการถูกขโมย
ความ
<laughs>
เออเออดีดี มึงจดบันทึกลิขสิทธิ์เป็นต้นแบบมึงไว้เลย <laughs> โอ้ตายแล้ว และอย่าเอาไปให้ชาวโลกเขาดูเดี๋ยวเขาขำกากนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้
เพราะอะไรล่ะครับเพื่อนเอาไอ้แอดมึนน่ะสงสารฝรั่งมังค่าครับเขาอุตส่าห์อพยพหนีตายนะครับแม่ไปเกิดอยู่ในดินแดนที่ห่างไกลนะครับแต่กลับต้องมารับรู้รับฟังนะครับแม้ผลงานของไอ้พวกงามไส้ก็เหมือน <laughs>
โอ้โหศิลปะชาวกาวหนักเลยกูข่าวนี่ <laughs> ประสาทกูจะเสียไอ้ว่าวขี้โม
ความคิดเห็นที่สามมาตอบกลับความคิดเห็นที่สองฉันเห็นด้วยกับความคิดเห็นของคุณแต่วิธีป้องกันที่ดีที่สุดเราควรยื่นต่อยูเนสโก
้ โอ้หนักเลยกูข่าวนี้
กูบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าให้เลิกดมกาวเนอะ <laughs> ไอ้งามไส้นี่มึงจะปั่นป่วนไปทั่วโลกไม่ได้นะไอ้เหม็นโอ้ไอ้แอดมึนนะสงสารสงสารนะครับแหมยูเนสโกครับเพื่อนเพราะอะไรล่ะครับเอ้าเดี๋ยวถ้าเกิดมันเห็นขำเมื่อไหร่ตายเลยนะครับแหมวันข้างหน้ามันอาจจะฝันผวานะ <laughs> เพราะอะไรล่ะครับเพื่อนเอาก็เขากลัวว่าตื่นขึ้นมาไม่รู้ว่าไอ้เหม็นเนี่ยจะเอาอะไรมายื่นอีกนะครับแหมจะหากันขี้แตกขี้แตนบันเทิงกันละมึงคราวนี้ฝรั่งมังค่าเขาก็จะคิดไม่ดีต่อภูมิภาคแล้วนะครับเขาก็จะเหมารวมว่าอ๋อไอ้ภูมิภาคแบบนี้แหมภูมิภาคไอ้เป๋อไอ้ป่อง <laughs> ศิลปะแบบนี้ มึงยังกล้ายื่นมาเสนออ้อตายและไอ้งามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับไอ้รอดตาป้อนที่สี่หัวโขนที่มีคุณค่าระดับโลก
ความคิดเห็น
<laughs> หนักเลยกูไอ้งามไส้ กูจะหลุดให้ได้เลย อี พี นี้นะครับแหมต้องกราบขออภัยกวนมึนตัวยงนะครับ <laughs> โอ้แหม นี่มึงดมกาวมาคอมเมนต์แน่นอนไอ้เหม็น และสาเหตุที่คอมเมนต์หลอนหนักเอาการขนาดนี้นะครับส่วนตัวคิดว่าอากาศตอนนี้เริ่มเย็นนะครับเชื้อเอ๋งบ้าเนี่ยไม่ค่อยชอบอากาศชื้นๆครับเพื่อนๆ <laughs> อากาศมันก็จะหลอนๆแบบนี้โอ้ตายแล้วไอ้งามไส้น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้รอดตาป้อนที่ห้าชาวเขมรส่วนใหญ่มีทักษะทางด้านงานศิลปะ
ความคิดเห็น
<laughs> โอ้หนักเลยกูคราวนี้มึงต้องกินเอ๋งผิดวิธีแน่นอนนะกูบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าให้กินตอนร้อนๆตอนมันสุก <laughs> ไม่ใช่กิน สุกสุกดิบดิบคราวนี้เชื้อเอ๋งบ้ามันขึ้นสมองครับเพื่อน <laughs> โอ้ตายแล้ว พอเห็นอะไรมันก็เขาเรียกว่าตาลายนะครับสร้างแต่จินตนาการนะครับลำพังนะครับไอ้จินตนาการไม่เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดเชื้อมันก็ออกอาการเนี่ยนะครับแหมมันก็ต้องเอ่อยกหางหรืออวยตัวเองด้วยครับเพื่อน <laughs> โอ้โหประสาทกูจะเสียไอ้รอดตาป้อนที่หกภูมิใจที่ได้เกิดเป็นลูกหลานชาวเขมร
ความคิดเห็นที่
<laughs> เออดีกูดีใจกับมึงด้วยนะครับแหมชาติหน้าชาติต่อๆไปก็ให้พวกมึงเกิดกันอีกนะครับส่วนเอ๋ยแอดมึนนะครับแล้วก็คนไทยที่รักชาติเนี่ยขอมาเกิดเป็นคนไทยนะครับเพราะอะไรล่ะครับเพื่อนเอ้าเราจะได้มานั่งขำพวกมันกันต่อครับเพื่อน <laughs> โอ้ตายแล้วแหมหนักเลยกูคราวนี้ไอแอดมึนก็ไม่เข้าใจนะครับว่าชาตินี้นะครับไอ้พวกชาวกาวมันยังลำบากไม่พอหรือยังไงนะครับหรือนะครับแม่ตายแล้วมันยังแบกยังหามไม่พอหรือยังไงนะครับถึงนั่งภูมิอกภูมิใจอะไรกันนั้นกันหนานะครับมีแต่คนเขาจะภาวนานะครับไปเกิดในดินแดนดีๆนะ <laughs> โอ้โหใจพวกนี้ ก็อย่างว่านั่นแหละครับจริตมันเป็นทาสนะครับถ้าไม่แบกไม่หามแล้วจะให้มันไปทำอะไรครับเพื่อนตายเลยนะครับแหมมันก็นั่งดมกาวเสียสติหมด <laughs> ไอ้งามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับไอ้รอดตาป้อน
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองสองเช้าสองเย็นสองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองสองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองสองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง